สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง Buffalo Thailand แฟนเพจในหอยชี้แปดนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮานะครับ แม่ท้องบ่อ้าย
ท้องได้ห้าเดือน
อืม ท้องได้ห้าเดือนท้องพ่อใดไว้อ้าย
ท้องบิ๊กเบิร์ดไหมครับ
ท้องบิ๊กเบิร์ดไว้เปิดไว้หลายปานใดอ้าย
ก็ไปสองแสนห้าครับ
สองแสนห้าหมื่นบาทนะครับสองแสนห้าหมื่นบาท ครับผมมื้อนี้ควายงามเฮาเข้ามาอลังการเต็มที่แล้วนะครับสองแสนห้าหมื่นท้องห้าเดือนรับประกันท้องได้เนาะ สูงหลายปานไหนแม่นี่
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้านะอ้ายเนาะ ผมอ่างใหญ่ๆเลิกๆนะครับมื้อนี้ กล้วยเพิ่นบัดขาหนานะครับพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดเลยมื้อนี้
เปิดเรื่องว่า
เปิดมาแม่ทองเลยนะครับแม่ทองมื้อนี้ ผมสวยๆเลยหนึ่งตัวได้ลูกจักตัวแล้วอ้าย แม่
ลูกตัวที่สามในท้อง
อืมครับผม ฝากนะผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องทางช่อง Buffalo Thailand นะ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
สองแปดสี่เก้าครับ
สองแปดสี่เก้าในห้อย
สวนครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ กับผมเบิ้งหน้าเบิ้งตานะครับพี่น้องว่าลูกพ่อใดอ้ายสวัสดีครับ ลูกพ่อใดก็อ้ายนี่
เบิ่มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้านเปิดไว้หลายปันไดอ้าย
แสนหกหมื่น
หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับนี่ครับ ลูกเต็มบ้านล้านเต็มเมืองแล้วนะครับปูเบิ่มพันล้านเท่านี่นะครับ สุดยอดผมก็มีโอกาสได้เห็นโตกิงงานประกวด อยู่กาฬสินธุ์นะครับนี่กับลูกในสนามสูงหลายปันไดครับอ้ายนี่
ร้อยสามสิบแปดครับ
สูงร้อยสามสิบแปดนะครับสูงร้อยสามสิบแปด โอ้ ทีมงาน ควายงามนะครับเขามาหลายพ่อแม่พี่น้อง อยู่ไก่มาเลือกเอาได้นะครับทุกนี่ครับควายควายมันสูงนะครับต้องยับกล้องออกมาไกลๆมุมบัดกับอ้ายเพิ่นเลยนะครับเนี่ย ทางสองนายห้อยที่แปดห้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนายห้อยนะครับที่ให้ทายทำน้ำกัน แข้งขาดีนะครับสูงไงรับประกันความสูงไว้แล้วนะครับ สุดยอดเลยอ้ายผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
หนึ่งสองสี่หก
หนึ่งสองสี่หกนายห้อย
ตีครับตี
ห้อยตีนะครับขอบคุณหลายๆอ้าย นี่เป็นลูกสายกลมตัวผู้ สนใจพี่น้องเอาไปพัฒนาคุ้มฝูงเฮาเบิ้งนะครับ เปิดได้หลายปันได้
เปิดไว้สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสอง
ไม่ไม่กล้วยไปน้องกล้วยเสียนั่นกล้วยเดียวนี่
ควายผูผมมาบ่แพงเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับผู้ใดมีควายแกนอยากเอาไปคุ้มฝูงไว้นะครับให้มันใหญ่กว่าเก่าฮอกหยับขึ้นมานะครับมื้อนี้ควายหนุ่มควายสาวหลายแม่ลูกแม่ทองมาได้เบิดนะครับมีทุกไส้ทุกราคา ลูกสายกลมสูงหลายปานใดอ้าย
ก็ร้อยสามสิบกว่าอยู่ครับ
อ๋อร้อยสามสิบกว่านี่แหละนะ
ได้วัดครับ
ราคาห้องไว้ให้ต่อนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้อายุประมาณจะปีไอ
หกเดือนประมาณนี้ครับ
โอ้สิบห้าสิบหกเดือน
ครับผม
แข้งขาง่ายดีเด้ <laughs> เป็นพึ่งเคยเข้าสนามนะครับ อ่าพี่น้องสนใจก็ลองโทรหาอ้ายเพิ่นบ้างนะอ้ายผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งในห้อย
ห้อยกรุงครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับเอากล้วยผูงามๆเป็นตาใส่คุ้มฝูงได้บ่นะครับพ่อแม่พี่น้องฝาก ทางช่องในห้อยสิบแปดเฮานะครับแฟนเพจ กับผมนี่แหละอยู่นอกๆนี่แหละแห้งตะทายง่ายอ่ะอาสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่อยู่ดีมีแห้งนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ลูกพ่อใดอ่ะ
ลูกพยัคฆ์อีสานครับ
พยัคฆ์อีสานนะครับเปิดไว้หลายปันไดครับนี่
หาเมื่อหาครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับลูกพยัคฆ์อีสาน อายุประมาณเท่าใดอ่านนี่
สิบเดือนนี่แหละสิบเดือนเนี่ย
อืมสิบเดือนแน่ ผม ไว้หน่อยนะครับ สูงหลายปันไดได้วัดให้พี่น้องไป
ร้อยยี่สิบบวกขึ้นไปนี่ครับ
อ่าร้อยยี่สิบบวกนี่แหละนะ
เพราะท่านในวัดชัดเจนหรอก
ครับผม
เป็นวัดว่าหัน
อืมพี่น้องเพิ่นซื้อกล้วยงามนี่เพิ่นวัดส่วนสูงพร้อมนะครับพ่อแม่พี่น้อง แม่มันสูงพอมันสูงมีโอกาสใหญ่นะครับ สวยๆเลย มัน คึกคักดีแล้วนะครับทางทีมงานตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮา ครับผม ปกติสิขายควายจังไหนพ่อ เป็น หนุ่มคือมีถูกใส่ถูกราคา
มีถูกใส่ถูกราคาครับ
อืมหาพ่อแม่พี่น้องทั้งซื้อทั้งขายเลยเนาะ
ครับ
ในห้อยเฮาขันอยากขายกับโทรเบอร์นี้ ขันอยากซื้อกับโทรเบอร์นี้นะพ่อนะ
ครับครับครับ
เอาผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ห้าเจ็ดสองสองในห้อย
ห้อยสากว่าปีปทุมครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆเนาะทีมงาน
อาจารย์มีมาสองตัวเนี่ยตัวหนึ่งลูกหลานหลานเบิ้ม
อืม
นั่นแม่บ้านผม
ครับผม ทีมงานห้อยสักนะครับมาแล้วจูงมาพี่ก็ได้ไง ขอบคุณหลายๆนะครับวังหันลูกเบิ้มอันนี้หลานเบิ้มผมว่าแล้วนะครับลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง เอาเอาเข่าคู่กันเมืองไงพี่น้องเลือกเอาเลยนี่ขอบคุณหลายๆตัวนี้หลายปันไดครับนี่
ตัวนี้ห้าสิบครับ
หาชิปคือกัน
ตัวนี้ห้าห้า
หาหาคู่นี้แสนหนึ่ง ผมเทียบเลยนะครับต่างกันอยู่หาหาพันนะอานะ ต่อรองได้คือเก่านะครับทีมงานหอยสักว่าปีเฮามื่อนี้ มักตัวใดนะครับรักพี่เสียดายน้องตามงบประมาณเฮานี่แหละ
ขอร้องหน่อยครับ
ครับผมเดี๋ยวผมท้า อัตลักษณ์มาเลยนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ
ตัวนี้เป็นลูก อนุพงษ์ฟาร์มมาปีปทุมครับ
อืมอนุพงษ์ฟาร์ม สุดยอดเลยนะครับมื้อนี้งามๆอนาคตแม่พันธุ์นะครับ ครับตัวนี้ก็ข้อ เบิ่งถ่ายข้องาม
ตลาดควายไทยมาอยู่
ครับผม เต็มเต็มนะ ครับผม มักตัวใดเลือกเอานะครับหาหมื่นหาทางนี้ครับหาหมื่นนะครับขอบคุณให้สักหลายๆครับมีโอกาสจูงไปสนามโคกสีจักสุกได้อ่ะเดี๋ยวผมเอิญผมท้ายรถ
เมื่อวานเห็นอาจารย์เบิ่งอาจารย์ติดตามอยู่ไทยม้วนหน่อยๆแม่ตัวละพันหารเนี่ย
ครับ ครับผม <laughs> ถือแค่ว่าไอ้ตั้มไอ้ตั้มวัดดีปีไหมครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเปิดไว้หลายบันไดไอ้
เปิดไปหกหมื่นหาครับถือว่าอาจารย์
หกหมื่นห้าพันบาท
ลูกแม่พร้อม
ขันมีเงินแสนก็ถือ <laughs> เหลือต้อนพร้อมได้นะ
ครับ
ลูกแม่พร้อม
ครับผม ลูกออกได้สิบมือสิบเอ็ดมือนี่ละ
อืม งับสื่อได้สองตัวเลยเนาะ
นี่ก็คือควายสาวหน่อย
แม่มีประสบการณ์แล้วเนาะ แม่นี่มันสิได้ลูกประมาณจากตัวไอ้ต่ำ
ลูกสามครับ
อืมลูกสามสูงหลายเป็นไดไอ้
ร้อยสามแปดครับ
ร้อยสามแปดสามเก้านะครับ ผมฝากกดติดตามหอยตำไปนะครับทายน้ำกันตั้งแต่ผมมีไฟหูจากนายหอยชีแปด ปกติผมสิบัฒนัดทางควายนะครับแต่ว่างานประกวดผมก็ไปให้อยู่ มื้อนี้ได้มาฝากพ่อแม่พี่น้องลูกตัวเมียพร้อมเนี่ยตะหักเอาไปขังขอกใจทีมงานเฮาปีใหม่ไว้นะครับคอยพัฒนาไปเรื่อยๆสำหรับผู้ใดมักควาย นะครับ
ตกลำเลียงอยู่อาจารย์
อืม ครับ พี่น้องเอาไปใส่ฟาร์มดีๆก็สิมีราคาเนาะ
ครับผมตาแต้มผมใหญ่หมด
อ่าสนใจซื้อควายก็โทรหาไอ้ตั้มได้นะทั้งซื้อทั้งขายนะไอ้ตั้มนะ
ครับผม ทั้งซื้อทั้งขายอาจารย์
ครับผมเอาผมขอเบอร์ได้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าหนึ่งขอบคุณหลายๆไอ้
ครับผม
ครับผมโชคดีปีใหม่นะครับ
นำตัวหนึ่งอาจารย์
เออเดิมทีมงานหอยตั้มอันนี้โตแม่สาวหน่อยอ๋อหลายปันไดไอ้ตั้มเนี่ย
ตัวนั้นเปิดไว้สี่เก้า
สี่สิบเก้าอันนี้หาชิมยังเกาะ หกหา ครับผมขันแม่มักแม่สาวนะครับนี่ตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพันบาททีมงานหอยต่ำเพิ่นว่าลูกพ่อใดเอ่ย
ลูกพ่อไหน
ซื้อเพิ่นมาแม่อ้าย
เนาะเอาพอบานบานไว้ก่อน
แม่นเฮาบ่มีเฮาก็ว่าบ่มี
เออ ครับผมนี่แหละพี่น้องคอยเอาไปพัฒนาต่อยอดไปนะครับ สวยๆเลยฝากพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ทีมงาน YouTube กับเขามาหลายนะครับคือคักดีแล้วเฮามื้อนี้ ครับผม ไงผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์หกสามจ้ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่งจ้ะ
ห้าหกห้าหนึ่งในห้อย
ห้อยตั้ม
ห้อยตั้มนะครับทีมงานห้อยตั้มนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ผม เปิดไว้หลายปันไดกว่า
หกหมื่นหาครับ
หกหมื่นห้าแม่มบาทเนี่ย ท้องว่าง
ท้องว่างครับ
ท้องว่าง
เรา
สูงหลายปันไดอ้ายนี่
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบบวก อืม ครับ
ตาเตรียมนะครับ ตาเตรียม เตรียมกระจำ คออ่องถุงน่องขาวครับไว้ตัวนี้แข้งขาอย่างงี้
ครับผม
เบื้องหน้าเขาครับ ตำนี้ตีโคนว่ามีครับไว้ตัวนี้ครับ
ขอบคุณนะครับขันขันเอามาไกลๆหมู่กับซ้ำบายได้ได้ทายงามๆฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทีมงานนายฮ้อยรุ่นใหม่สู่กล้องเด้อ หากินน้ำกันยังสี่แหละเนาะเฮาเนาะทั้ง YouTube ทั้งคนขายงัวขายควายพี่น้อง
แมนครับผม
อยู่ต่างประเทศก็ได้เบิ่งน้ำกันนะครับเอาจุงรอบๆคือเพิ่นประกวดเบิ่งไงนี่ พอสิเป็นลูกไผ่บ้านใดได้บ่นะครับ พี่น้องเอาไป ทองว่างนะครับ สถานะทองว่างไอ้แล้วก็กำลังสิต่อเข้ากันอยู่ขออนุญาตไทยทำก่อน นี่ครับ งามๆถือใจพ่อแม่พี่น้องบ่อยู่อันในของเฮามีหลายบ่
หลายครับ
กับกับทุกไส้ทุกราคา
แมนครับผม
ทั้งซื้อทั้งขายซื้อมาขายไป
แมนครับผม
ครับผมเอาผมทีมงานนายฮ้อยมาจากทางไหนครับนี่
อำเภอชื่นชมครับ
ชื่นชมไอ้
สารคามครับ
แต่ละข้ามเฮานี่นะครับครับผมเอาผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามแปดสอง
สามแปดสอง
สี่แปดแปดหนึ่ง
สี่แปด
แปดหนึ่งครับ
นายฮ้อย
ตีครับ
ขอบคุณห้อยตีหลายๆนะครับทายทำน้ำกันคลิปหน้าเอิ้นทายเลยได้ห้อยเด้อ
ครับครับได้ครับ
ขอบคุณ หลายๆนะครับ ครับผมสุดยอดเลยนะครับมื้อนี้ทีมงานทางตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮาผู้ใดไปผู้ใดมาซื้องัวซื้อกล้วยรับรองบ่ผิดหวังนะครับคึกคักดีเป็นพิเศษนะครับพ่อแม่พี่น้อง มีเวลากับเขามาเลือกเขามาเล่นน้ำกันนะครับ ตลาดนี่น่าจะเก็บตัวละสี่สิบบาทนะครับ เก็บไว้ตัวละสี่สิบบาทนี่แหละ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามทาง Buffalo Thailand แฟนเพจในห้อยที่แปดห้องไว้นะครับ นี่คลิปดีๆ ที่ไทยทำฝากพ่อแม่พี่น้องทั้งสี่เป็นประจำนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ กับผมผมมาจิปิดคลิปแล้วนะครับ ปิดไปว่าได้เลย พี่น้องเอินท้ายแล้วนะครับ ทีมงานอาหมูเอา ครับผมเพิ่นเพิ่นเอาป๋องเบียร์เสียงไว้อยู่มาอยู่นอกๆนี่ละอาหมูหวัดดีปีใหม่
ผมครับผม
สุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆนะครับเพิ่นว่าที่เด็ดฝาก พ่อแม่พี่น้องนะครับ ลูกพ่อได้ก็อาหมูนี่
มันเป็นหลานบักหาแสน
อ๋อหลานหาแสนนะอาหมูนะ
แม่นเป็นลูกของลูกหาแสนน่ะ
ลูกของลูกหาแสน
เกิดอยู่แถวบ้านนั่นล่ะ
นี่ครับ เปิด
สูงร้อยสี่สิบสาม
สูงร้อยสี่สิบสามนะอาหมูนะ
ค่อยฮอกันได้น้อง
อืม
เต็มเคยมาเตี๋ยป๋าบัดนี้
ครับผม
เต็มเคยมาเตี๋ยบัดนี้
แม่น
เปิดไว้หลายเป็นไดอาหมูนี่
เปิดเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นนะอานะ
ต่อได้ ผู้ที่ไปเฮ็ดพอพันธุ์ เรื่องกล้วยเจ้าของเรื่องกล้วยรุ่นสามสิบกว่าเนี่ย
อืม
ดีโพด
ไปคุ้มฝูงไว้นะครับมี
แม่นแม่นบ่ได้คุ้มฝูงแล้วได้เสื่องหาเงินจะเห็นนี่แหละกล้วยแบบเนี่ย
ครับผม
มันสูงไหม
ครับ
กล้วยได้น้องนี่
อืม ถูกใจพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่นะครับกำลังควายฝูผมมาราคาเป็นตะเก็บไว้คุ้มฝูงอยู่นะครับช่วงนี้
ตัวดีอยู่มันเป็นตัวดีอยู่ตัวแข้งขาหลาย
ครับ อืม ครับผมนี่ยางออกมานักน้องให้ทายเลยนะครับ
มันก็น่ะมันก็น่ะ ง้อให้หยังกันนี่
ครับผม ให้หอยชี้แปดมาถ่ายคลิปนะครับพ่อแม่พี่น้องเอิญทายผมแห่งตะมักเนาะครับบางที่ผมยางกายผมกับยานบ่ให้ทายแต่ทีมงานอาหมูเอิญทายประจำนะอาหมูผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปดนะครับขอบคุณหลายๆอาหมูครับ
ครับผม